อืม ของใจเว้ย ของใจต้องร่อง สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ ห่วยลืมบอกทุกแก่สุมุมหน่อยล่ะ ทุกแก่สุมุมสุหม่องสุบอนเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับกับบ่าวแดก ทางช่อง YouTube บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวแดกเนี่ยพาพี่น้องมากินมาอยากมากินเด้อพี่น้องเด้อ เอาใจผู้หญิงเล็กน้อยพี่น้องกินแต่เนื้อแต่ไข่ไรกินแต่ดิบแต่ได้ไรเอาใจแต่ผู้ชายไรเอาใจผู้หญิงมื้อนี้พี่น้อง ตำปลาหมึกเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ตำปลาหมึกปลาหมึกหนวดพี่น้องอู้แต่แซ่บแต่แซ่บ เจ้เพิ่นตำให้แซ่บแซ่บแต่แซ่บซิมครับผมซิมเนี่ยแซ่บครับแซ่บกินอยู่วังเก้าเหรอครับ อ่าเตาถ่านเพิ่น ผมว่าเมื่อก่อนนี่ผมมานั่งกินกันกินส้มเนาะควนถดๆอยู่มื้อนี้เพิ่นปิดแล้วครับมันสุกแล้วเพิ่นว่าทานสุกแล้วว่าซั่น มา เว้าหลายอย่าห่างโอ้มาพี่น้อง อยากกินตำส้ม ตำส้มนั่นแหละครับซ้ำซ้ำกินส้มนั่นแหละครับเอา ตำไอ้นี่ก็ได้ผักเข้ากับบ่ลวงบ่หลายได้อพี่น้องเด้อตามที่ภาพเบิ่งมีหมากนี่นำพี่น้องมื้อนี้หมากนี่มานำมื้อนี้หมากพริกว่าซั่นเขาว่าหมากพริกหวาน มันสิหวานบ่ลองเบิ่งพี่น้องบ่เคยกินเที่ยสิลองเบิ่งนะ หมากพริกหวานเห็นเขาเฮ็ดช่องใดเพิ่นก็มีใส่กันเนาะเอาลองเบิ่งกันนะว่าสิว่าบ่ได้ล่ะ ไฮไลท์ก็คือหมาก หมากหยังล่ะนี่ หมากหยังเนาะเดี๋ยวล่ะโอ้ยคิดบ่นำทางเด้พี่น้องว่าสิบอกพี่น้อง หมาก มะขามป้อมพี่น้องมะขามป้อม ตำใส่บักเอ็นเอ้ยบ่ตำใส่บ่ กินกับต้มใส่อั่นปลารสพี่น้องเอ้ยจังซี่เลยต้มใส่ปลารสเด้อพี่น้องเด้อ อันที่สอง หมัก ส้มหม้อพี่น้องหมักส้มหม้อพี่น้องรู้จักบ่ภาษาไทยก็ เอิ้นหมากหยังล่ะบ่รู้เด้อว่าบ้านเฮาบ้านผมบ่าวแดกเอิ้นบักส้มหม้อ ภาษาไทยก็สิ เปรี้ยวโนนบ่ เปรี้ยวก็ส้มเนาะโนนก็สิเป็นหม้อแล้วเนาะพี่น้อง ผักสลัดบ่ผักหยังบุนี่ผักนี่เขาว่ากรอบดีพี่น้องกินกับยำพี่น้อง มานี่กินกับยำอย่างเดียวบักทั่ว บักทั่วผู้พี่น้องมาลุยกันอย่าบอกไรอย่าห่างหิวข้าวแต่ว่าชอบสิกินกินเหรียญพี่น้องเพราะเดี๋ยวสิกินเหรียญแต่ว่าทิบของมานำอยู่ดอก เอามานำอยู่เอาหามันไหวท้องหามันเสียบท้องก็จะได้กินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ตำกุ้งพี่น้องมื้อนี้ตำกุ้งเฮาเอาใจผู้หญิงเล็กหน่อย ใส่อ่า หน่อไม้น้ำด้วยพี่น้องเด้อบ่แม่นหน่อไม้ดองนะครับหน่อไม้สด เป็นหน่อไม้ไร่เด้อครับพี่น้องหน่อไม้ไร่ เอาลุยบ่ไรอย่าห่างเพิ่นถ่ากินแล้วผมก็หิวคือกันแหละพี่น้อง โอ้น้ำก็อยู่ใส่เจ้าเนาะเนาะ อืม เผ็ดดิพี่น้อง มันน่าจะตำเผ็ดแต่พี่น้องอืมเผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม แต่ว่ากินไม่เป็นแล้วยังแสบพี่น้องมันยังตวง อืม อืม เขาว่าผักนี่มันกรอบ อืม ตำใส่หมักสตอนั่นไม่ได้เป็นเรื่อง มันแบบ เคี้ยวไปน้ำกันเบิดพี่น้อง กรอบอีหลีพี่น้องกรอบอีหลี อืม ยัดใส่ก่อนพี่น้อง หมักสตอใส่ก่อน ตักน้ำใส่บัดนี้ เอาใจผู้หญิงมันนี่เอาใจผู้หญิงพี่น้อง มันจะดิบจะได้ไรใจผู้หญิงน้ำเนี่ยยำมันยำตำตำปลาร้า ใส่ปลาหมึก อืม อืม บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่ากับบ่ตกคือเก่า ทางอื่นน่ะท่วมเป้งๆบ่ได้พี่น้องเอ้ยบ้านบ่าวแดกบ่บ่ตก อืม มาสมมติพี่น้อง เบิ่ง หมักสมม่อม กินกับป่นปลาดุก เข้ากันครับ จะบอกเลยพี่น้อง สมม่อกินกับป่นปลาดุก ส่วนมะขามป้อมนี่ต้มใส่ปลาไหลเอ้ยต้มใส่ ปลารส เขาจะว่าต้มปลารสใส่มะขามป้อมบ่พี่น้องนี่ล่ะลองไปลองเบิ่งเด้อผู้ใดมีปลารสบ้านบ่าวแดกบ่มีพี่น้องเอ้ย หากินยาก อืม อืมผักอันนึงพี่ อืม กรอบดีพี่น้อง ผักนี่นะ อืม ก็คือมาจากตัว อืม พี่น้อง แซ่บครับ โอ้ผักนี่กรอบดีพี่น้อง ยอมรับยอมรับ อืม อืม ของใจเว้ย ของใจต้องร่าง เอามันก็คือผักดีๆตัวพี่น้องมันบ่มีกินมีหยังซื่อๆอืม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 ก็บ่เห็นฝรั่งเพิ่นจะไปกินไหมเนื้อเผ็ดน้อยไปแท้อืมพริกหวานนี่ดิอืมขอทาเลยพี่น้องอืมอืมครับบ่ได้กินโดนนะพี่น้องแนวนี้ ถ้ามักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดกนำได้พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดกนำเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจในการที่การทำนะพี่น้องเนาะ <coughs> เว้ยสมัครตัวบัดนี้หวานดีด้วยพี่น้องบักพริกนี่ไหมอืม ซื้อปลาหมึกมากิโลหนึ่งพี่น้อง ก็ได้หน่อยเดียว มันจะน้ำอ่ะโอ้โห เฮียเฮีย กินได้ก็ อันนี้อื่นเฮียบ่เสียดายเลยพี่น้องปลาหมึกเฮียบ่ได้บ่ได้กินได้คือเก่า กินตอนเฮียนี่แหละ อืม ใส่ต้องกินทั้งมือเลยพี่น้องมื้อนี้ แซ่บ อืม ครับ <coughs> เออหมักพริกอันนี้มันหวานดีตัวพี่น้องเอ้ย เจ้าในไปปลูกได้พี่น้อง ติด <coughs> เอาพริกไปปลูกได้เด้อบักพริกนี่ อืมระวังหน้าเพิ่น อืม หน่อไม้สดเด้พี่น้องนี่บ่บ่แม่นหน่อไม้ดองเด้ หน่อไม้มันได้ เพิ่นมาขายให้ ต้มมื้อเช้านี่ ที่เนี่ยผมมักมักอันมักพริกอันนี้พี่น้อง หวานดี อืม มันเบิดเด้อบ่พี่น้อง อืมคัก เงี้ยแต่เนี่ยมันบ่ได้เผ็ดเด้พี่น้องมันเอา เอาก็ยังฝนสิมานี่มันแต่ว่าก็บ่ตกคือเก่าดอกทำใจแล้ว อืม ทำได้ อืม ผักบ่เบิดดอก สุดยอด พอพี่น้องพอเบิดเบิดเบิดแล้วยังแต่พวกเนี่ยนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าปลาหมึกเบิด <coughs> เอาพอเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมขอขอโทษขออภัยได้อพี่น้องเด้อ อย่าถิ่มอย่าป๋าอย่าละจะล้างคือกันล่ะครับฮักกันแพงกันโดนๆเนาะพี่น้องเนาะ อันจังได๋ก็มื้อนี้บ่าวแดกก็สิขอตัวลาไปก่อนมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเฮ็ดหยังสู่กินก็ถ้าเบิ่งได้พี่น้องเนาะ โอ้โทษพี่น้อง <coughs> ฝากกดติดตามเก่านะพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ